ผมไม่ใช่อวดดีนักนะไอ้เรื่องนี้ผม ผมได้ ได้คติ ได้คติมาจากสวามีสัตยานันทปุรี คนนี้ตายแล้วก่อนนี้มีชื่อเสียง มาอยู่ในกรุงเทพที่บางลำพู คือสวามีสัตยานันท์ก็เขียนหนังสือเรื่องหนึ่งออกมา คือโยคะเนี่ยสัญญาโยคะเนี่ยผมก็เขียนวิจารณ์ ลงในหนังสือ รายข้าวฉบับหนึ่ง ไม่ใช่ประจบสวามีความที่จริง แต่มันมันเหมือนกับประจบสวามีคือว่าการที่ทำให้หนังสือโยคะมีกันในประเทศไทยนี่มันมีประโยชน์แก่ประเทศไทยมากโดยเฉพาะพวกภิกษุสามเณรที่อยากจะปฏิบัติกรรมฐานนี่ เราเขียนอื่นอีกมาก นั่นเป็นการเชียร์มาก สวามี ที่มีคน ไปบอกสวามีต่อหน้าผมผมนั่งอยู่ด้วย เออ ว่าท่าน ท่านมหาเนี่ยผมยังเป็นมหาอยู่ เขียนวิจารณ์ หนังสือโยคะของท่านอาจารย์ดีมาก ท่านสามีว่า ไม่เห็นไม่ไม่อ่านไม่ไม่ไม่เคยอ่าน หรือไม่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  คือไม่รู้ไม่ชี้ที่จะอ่าน คำวิจารณ์ของท่าน ที่เรานึกได้ว่าไอ้นี่มันดีไอ้นี่มันดี ไอ้การที่เราจะไม่รู้ไม่ชี้เรื่องใครว่าเราดีนะมันดี คนโดยมากก็เขียนอะไรทำอะไรลงไปคอยฟังทีเดียว ฟังคำวิจารณ์คนอื่นแล้วเขาจะยอหรือไม่ยอนี่มันอยากดี และอีกทีมันก็ขี้ขลาดมันกลัวที่เขียนนั้นก็จะคัดค้านหรือตำหนินี่มันขี้ขลาด ส่วนหนึ่งมันขี้ขลาด มันกลัว มันก็เลยต้องคอยดูว่าใครจะเขียนวิจารณ์ว่ายังไง ที่ส่วนหนึ่งมันอยากดีอยากได้หน้ามันก็คอยอ่านในคำวิจารณ์ว่าเขาจะยอเราว่าอย่างไร ถ้าคืนทำอยู่อย่างนี้แย่เลย มันก็จะต้อง ฟุ้งซ่านหมด จิตใจจะฟุ้งซ่านหมดทางหนึ่งมันกลัวกลัวผิด ทางหนึ่งมันอยากจะดีให้เขายกยอมันก็ฟุ้งซ่านหมด มันก็ทำอะไรไม่ได้ นั้นเราไม่อยากรู้ในเรื่องที่ว่ามันจะเขาจะคัดค้านหรือเขาจะเยินยอ ไม่เป็นห่วงมัน เอาจิตใจไว้ทำเรื่องอื่นไว้คิดเรื่องอื่นต่อไปดีกว่า แล้วมันก็ยังเป็นเครื่องช่วยได้มาก ที่จะไม่ให้ เข้าไป ยุ่งกับความดี ความมีชื่อเสียงหรือความดี ส่วนข้อที่ว่า ทำอย่างไรจะรู้ว่าที่เราเขียนไปนั้นถูกหรือผิดนั้นไม่เป็นไรทีหลังมันรู้ได้ ทีหลังเราก็รู้เองได้นานหน่อยก็รู้เองได้ หรือว่า เราฟัง ทั่วๆไปไม่ต้องจริงจังอะไรก็รู้ได้ แล้ว ไอ้ที่เราจะรู้ว่าที่เราเขียนไปนั้นถูกหรือผิดเนี่ย ไม่มีประโยชน์อะไรนักที่จะไปฟังจากคำวิจารณ์ของคนนั้น มีแต่ทำให้เคลิ้มมากกว่า ก็ค่อยอ่านอ่านอ่านฟังอ่านทั่วไปต่อไปอีก อืม ศึกษาต่อไปนะเรียกว่าศึกษาต่อไปจากที่มาทุกทุกแห่ง ไม่เท่าไหร่เราก็รู้ว่าที่เราเขียนนั้นถูกหรือผิด ไม่ต้องอาศัยคำวิจารณ์ของคนนั้นคนนี้ ผมก็เลยปฏิบัติอย่างสวามี มานานเต็มที่ เรื่องที่ว่าจะไม่สนใจกับคำวิจารณ์ คำวิพากษ์วิจารณ์ ที่เห็นคนโดยมากก็เขียนอะไรลงไปสักนิดแล้วก็หูผึ่งคอยค้นหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นหนังสือพิมพ์ฉบับโน้นว่ามันจะวิจารณ์กูว่าอย่างไงอย่างนี้มันมีซะอย่างนี้ ทางหนึ่งมันกลัวทางหนึ่งมันอยากให้เขาชม นั่นเรา อย่าไปสนใจเรื่องว่าดีแล้ว หรือไม่ดีนี่อย่าไปสนใจในในทำนอง ให้มันเกิดกลัวหรือให้มันเกิดเหลิงขึ้นมา เพราะว่าเมื่อมีตัวกูแล้วจะเอาดีให้ใคร คือคิดไปแล้วไม่มีตัวกู ไม่มีตัวเราแล้วจะเอาดีให้ใครมันก็ไม่ต้องเกี่ยวยุ่งยุ่งเกี่ยวกับเรื่องดีเรื่อง อะไรทำนองนี้ ตั้งใจจะทำให้มันมีประโยชน์แก่โลกทั้งเทวดาและมนุษย์เรื่อยไป งานนี้ให้เลือกไม่รู้กี่ร้อยอย่างกี่พันอย่างตามถนัดมือของเรา นี่เรามีลมหายใจคือมีชีวิตอยู่วันหนึ่งวันหนึ่งด้วย การเคลื่อนไหวที่เป็นประโยชน์แก่โลกทั้งเทวดาและมนุษย์ ตามสมควรแก่สติปัญญาสามารถของตนของตน ก็สบายเลย มันจะเป็นการทำงานที่เป็นการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรมันเป็นการปฏิบัติธรรมที่แท้ที่จริงที่ถูก และยังเหมือนกับนอนหลับอย่างนั้นด้วย พูดอย่างนี้เข้าใจ ไอ้คนทำงานแล้วเหนื่อยแล้วปวดหัวแล้วปวดประสาทนั่นเพราะมันทำเพื่อตัวกู ผมล้อคุณโพแต่ละครั้งละครั้งแล้วก็หน้าหัวคุณโพเนี่ยตัวร้าย ตาแดง ประสาทตึงเครียด ก็ทำอะไรมันทำ ด้วยความหวังด้วยความอะไรมาก เรียนบาลีไม่กี่เดือนจะเป็นบ้า เนี่ยเพราะมันทำไปโดยตัวกู ซึ่งคนอื่นๆก็มีไม่ใช่แค่คุณโพ แต่ทำอย่างนั้นในการงานนั้นในการเรียนนั้นไม่ใช่การปฏิบัติธรรม ทำอะไรก็ได้เรียนอะไรก็ได้ อย่างจิตด้วยจิตใจอย่างที่ว่านี่เป็นการปฏิบัติธรรมด้วย แล้วเป็นการเหมือนกับหลับคือพักผ่อนอยู่ในในการงานนั้นด้วยคือมันอิ่ม มันจะมีความอิ่มใจอยู่ในการงานนั้นมันเหมือนกับพักผ่อนหรือหลับทั้งๆที่นั่งเขียนภาพเขียนหนังสือเขียนไอ้ทำการงานอะไรอยู่ ถ้าทำงานด้วยความสนุกพอใจเพราะไม่มีตัวกูของกูแล้วมันก็เหมือนกับหลับอยู่ในนั้นด้วย หลับอยู่ในงานนั้นด้วยคือพักผ่อน พักผ่อนอย่างยิ่ง เดี๋ยวนี้มันทำให้ความเครียดไปหมด เครียดก็เครียดเพื่อตัวกูเพื่อจะดีจะเด่นจะได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้ดูคนนั้นด่าคนนี้ แต่เพื่อคนนั้นเพื่อคนนี้ไป ถ้าทำหลายคน ถ้าทำคนเดียวมันก็ หงุดหงิดงุนง่านอยู่ในใจ ไม่มีการพักผ่อน มันยังทำงานชนิดที่มันเหมือนกับหลับไปด้วย ในตัวคือพักผ่อนอยู่ในตัว นั่นแหละเป็นงานที่เรียกว่า คือการปฏิบัติธรรม การทำงานคือการปฏิบัติธรรม คือยิ่งกว่าการปฏิบัติธรรมคือการหลับไปด้วย มันก็สบายคนนั้นจะสบาย จะไม่มีโรคเส้นประสาทรบกวนจะไม่มี อะไรที่เป็นปัญหายุ่งยากทางจิตทางวิญญาณ กระทั่งทางสังคมก็ไม่มี มันดูใครไม่ได้มันด่าใครไม่ได้มันตะเพิดใครไม่ได้ มันแกล้งใครก็ไม่ได้ ก็เรียกว่ามันเรียบไปหมด เป็นสันติไปหมดทั้งโดยส่วนตัวโดยส่วนรวมโดยนะ แล้วงานนี้มันก็เป็นงานที่เป็นไปเองเพื่อประโยชน์แก่โลกทั้งเทวดาและมนุษย์ งานนี้มันเป็นงานใหญ่เต็มไปทั้งโลก ไอ้งานที่จะเป็นประโยชน์แก่โลกมันก็มันใหญ่เท่าโลกเต็มไปทั้งโลก เราก็ทำส่วนของเรา ส่วนที่เราจะต้องทำควรจะทำน้อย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  แล้วมันก็ไปอยู่ในชุดที่ว่าเป็นประโยชน์แก่โลก พระพุทธเจ้าก็ว่าให้ไปให้ไปให้ไปนี่ก็หมายความว่าทำประโยชน์แก่โลก ให้หยุดก็คือขี้เกียจหรือนอนเสียหรืออะไรเสีย ให้ลุกขึ้นทำประโยชน์ปลุกเกื้อกูลแก่โลกทั้งเทวดาและมนุษย์